CEO Bulgari ออกมาโพสต์ หลัง YG Entertainment ไม่ให้ลิซ่า Blackpink ออกงานที่ปารีส สวัสดีทุกคนค่ะ เรื่องนี้ได้ตกเป็นประเด็นดราม่าอีกครั้ง เมื่อผู้บริหารระดับสูงของแบรนด์แฟชั่นหรูนะคะ Bulgari ได้ออกมาให้ข้อมูลว่า YG Entertainment ห้ามไม่ให้ลิซ่า Blackpink เข้าร่วมงานอีเวนต์หรือโชว์ตัวในปารีสเพื่อเป็นการตอบข้อสงสัยให้กับแฟนๆ ว่าทำไมจึงไม่ได้เห็นลิซ่า Blackpink เข้าร่วมงานปารีสแฟชั่นวีค สองพันยี่สิบเอ็ด ทางจีนส์คริสตอฟเบบินนะคะ ผู้บริหาร Bulgari ได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ โดยภาพของสาวลิซ่า Blackpink พร้อมกับแคปชั่นลิซ่า brand ambassador ที่ยอดเยี่ยมของเรา ตอนนี้อยู่ที่ยุโรป แต่เป็นที่น่าเสียดายที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ต้นสังกัดไม่อนุญาตให้ลิซ่าปรากฏตัวในงานอีเวนต์หรืองานโชว์ตัวใดๆนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่สามารถถ่ายภาพของเธอร่วมกับเซนดายา ลิลลี่ อันริด และวิกตอเรียเซเลติสำหรับ Bulgari แบรนด์แคมเปญ สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ แม้เราจะไม่สามารถจัดงานใหญ่ร่วมกันได้ แต่เราก็จะทำมันในไม่ช้านี้ เนื่องจากเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เรามุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ผมหวังว่าจะตอบคำถามของแฟนๆลิซ่าที่ถามผมเข้ามาอย่างมากมายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนะคะได้ปรากฏตัวขึ้นทำให้แฟนคลับของสาวลิซ่า Blackpink จำนวนมากนะคะได้ทวิตข้อความต่างๆบนทวิตเตอร์พร้อมกับติดแฮชแท็ก YGLetLisadoHerWork และแฮชแท็ก Justice for Lisa พร้อมกับตั้งคำถามที่ว่าทำไมทางค่ายจึงไม่ยอมให้เธอออกงานเหมือนกับสมาชิกคนอื่นๆใน Blackpink ที่ได้เข้าร่วมงาน Paris Fashion Week สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกๆคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ